ประวัติราคาวัวตกต่ำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกษตรกรจังหวัดตาก แห่ขายวัวทิ้งหนีแล้ง ทำราคาวัวร่วงต่ำสุดรอบ สิบ ปี จังหวัดตาก สถานการณ์ภัยแล้งคุกคามหนัก เกษตรกรจังหวัดตาก แห่นำวัวออกเร่ขายแม้ราคาตกต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปีหลังทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่แห้งตายทั่วหน้า แถมฟางมีราคาพุ่งจนแบกรับไม่ไหว รายงานข่าวจากจังหวัดตากแจ้งว่าที่ตลาดนัดโคกระบือมารวยตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองจังหวัดตากบรรยากาศการค้าโคกระบือคึกคักโดยมีเกษตรกรนำโคกระบือออกมาเร่ขายกันเป็นจำนวนมากจนแน่นตลาดแม้ว่าราคาซื้อขายแลกเปลี่ยนในระยะนี้ราคาโคกระบือไม่ดีเพราะมีเกษตรกรนำวัวออกมาขายกันมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากระยะนี้เข้าสู่ต้นฤดูแล้งทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ทุกพื้นที่แห้งตายทำให้สัตว์เลี้ยงขาดอาหารเกษตรกรต้องแก้ปัญหาด้วยการซื้อฟางข้าวจากต่างจังหวัดเพื่อนำมาเลี้ยงดูขณะเดียวกันฟางก็มีราคาสูงขึ้นจากราคาเดิมก้อนละ ยี่สิบห้า บาทขึ้นเป็น สามสิบห้า บาทราคาสูงเนื่องจากที่ผ่านมาหลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมนาข้าวได้รับความเสียหายทำให้ปีนี้ฟางหายากมากขึ้นแต่เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวมีความต้องการสูงราคาแพง ทำให้เกษตรกรต้องแบกรับภาระเลี้ยงดูไม่ไหวต่างเริ่มทยอยนำวัวออกมาเร่ขายมากกว่าทุกปีทำให้ถูกพ่อค้าคนกลางฉวยโอกาสกดราคาให้ต่ำลงประกอบกับระยะนี้วัวเริ่มขาดอาหารซูบผอมร่างกายไม่สมบูรณ์ราคาก็ยิ่งตกต่ำลงไปอีกแต่ก็ต้องจำยอมขายเท่าหากนำไปเลี้ยงก็อาจทำให้ราคาตกต่ำลงไปอีก สำหรับราคาซื้อขายวัวในขณะนี้พ่อพันธุ์อเมริกันบรามันน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไปราคาในท้องตลาดตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตกลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทลูกวัวอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปสภาพสมบูรณ์ตัวละ สองพัน บาทซึ่งช่วงนี้มีเม็ดเงินซื้อขายในตลาดมีเงินสะพัดมาถึง ห้าถึงสิบ ล้านบาทส่วนใหญ่เกษตรกรที่มาซื้อวัวจะมาจากทั่วทุกภาคของประเทศ นายอนุพงศ์ดีเสมอเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเปิดเผยว่าปีนี้ราคาวัวตกต่ำในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนื่องจากแหล่งอาหารถูกน้ำท่วมเสียหายส่งผลกระทบต่อผู้เลี้ยงวัวโดยเฉพาะผู้เลี้ยงโคฝูงจะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากแบกรับภาระเลี้ยงดูไม่ไหววัวหนึ่งต้องจะซื้อฟางเลี้ยงหนึ่งร้อยบาทต่อวันจึงต้องนำวัวออกจำหน่ายเพื่อลดภาระแต่ก็ต้องพบกับปัญหาราคาวัวตกต่ำ ราคาวัวตกต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เกษตรกรพะเยาเร่งขายวัวราคาตกจังหวัดพะเยาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมขณะนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในพื้นที่จังหวัดพะเยากำลังประสบปัญหาไม่มีที่เลี้ยงวัวเนื่องจากใช้เป็นพื้นที่ทำนาทำให้ต้องเร่งนำวัวออกจำหน่ายรวมทั้งสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำราคาของวัวลดลงไปกว่าร้อยละยี่สิบถึง สามสิบ ตลาดนัดโคกระบือในพื้นที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นตลาดประจำจังหวัดในอาทิตย์นี้ต้องคลาคล่ำไปด้วยเกษตรกรที่นำวัวออกมาจำหน่ายเป็นจำนวนมากหลังชาวบ้านผู้เลี้ยงวัวเริ่มไม่มีสถานที่ในการเลี้ยงวัวเนื่องจากที่ผ่านมาใช้พื้นที่ตามท้องไร่ท้องนาเป็นสถานที่เลี้ยงซึ่งในขณะนี้พื้นที่ดังกล่าวเริ่มมีการทำการเกษตรจึงส่งผลกระทบกับผู้เลี้ยงวัวส่วนใหญ่ที่มีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องนำวัวออกมาเทขายจำนวนมากรวมทั้งสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำส่งผลให้ราคาของวัวในช่วงนี้ลดลง ขณะที่นายศรีวงศ์ยารังสีเจ้าของตลาดนัดโคกระบือระบุว่าในช่วงนี้มีผู้เลี้ยงวัวนำวัวมาขายเป็นจำนวนมากเนื่องจากในช่วงนี้คนส่วนใหญ่ไม่มีที่เลี้ยงวัวจึงออกมาเทขายวัวโดยคนขายมีมากแต่คนซื้อมีน้อยประกอบกับการจำหน่ายที่มีคนมาซื้อเพื่อส่งออกไปยังจีนเวียดนามก็ส่งออกลำบากและมีปริมาณที่น้อยลงทำให้ราคาวัวตกต่ำและไม่มีคนซื้อประกอบกับเศรษฐกิจที่ตกต่ำด้วยจึงทำให้ผู้เลี้ยงวัวออกมาเทขายวัวเป็นจำนวนมากทำให้ราคาวัวลดลงเป็นอย่างมากจากการที่จำหน่ายตัวละ สี่หมื่น บาทจะเหลือเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทที่ผ่านมาในแต่ละนัดจะมีคนเดินทางมาซื้อขายวัวมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ตัวแต่มาช่วงนี้มีการซื้อขายกันเพียงไม่ถึง หนึ่งร้อย ตัวจะเหลือเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวต่อนัดเนื่องจากไม่มีกำลังซื้อ ราคาวัวตกต่ำในปี หกเจ็ด สมศักดิ์เทพสุทินตอบกระทู้สภาปัญหาราคาวัวตกต่ำเตรียมส่งรายชื่อวัวเถื่อนให้กระทรวงเกษตรเชื่อโคล้านตัวช่วยได้เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเป็นประธานการประชุมวาระเพื่อพิจารณากระทู้ถามโดยนางสาวสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ สส อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าวันนี้เกษตรกรมีปัญหาราคาวัวตกต่ำที่เป็นปัญหาร้ายแรงของประชาชนเพราะวัวคือตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ของประชาชนเวลาเขาอยากได้เงินก็เอาวัวไปขายทุกครั้งที่ตนเดินทางไปที่ตลาดนัดโคกระบือทางภาคอีสานเพื่อดูแลให้กำลังใจพบว่าราคาวัววันนี้ตกต่ำมากจากเดิมตัวละ ห้าหมื่น เหลือแค่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทเท่านั้น พี่น้องประชาชนเริ่มหมดความหวังในการเลี้ยงวัวเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองแต่วันนี้ตนเริ่มมีความหวังกับโครงการวัวแสนล้านที่รัฐบาลเตรียมดำเนินการจะเป็นโครงการที่เป็นความหวังกับประชาชนอยากทราบว่าเมื่อไรโครงการนี้จะเกิดขึ้นนอกจากนี้ตนคิดว่าควรจะต่อยอดการพัฒนาสายพันธุ์ที่จะทำให้ราคาวัวดีขึ้นและขอฝากปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหากโครงการนี้สำเร็จวัวจะมากขึ้นโรคปากเท้าเปื่อยขอให้รัฐบาลเตรียมรับมือเอาไว้ด้วย นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีตอบกระทู้ว่าโครงการวัวแสนล้านของกองทุนหมู่บ้านดำเนินการจัดหาหรือนำโคมาเลี้ยงนั้นจะไม่มีปัญหาในเรื่องที่จะเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอนเพราะจะให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้กู้เงินมาจากธกส.
ห้าหมื่น บาทเพื่อนำไปซื้อวัวเองครอบครัวหนึ่งก็จะเลี้ยงสองตัวซื้อเองเลือกเองว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ชอบอย่างไรหากโครงการนี้เกิดขึ้นการจัดหาหรือการซื้อวัวของเกษตรกรพร้อมๆกันราคาวัวที่ตกต่ำก็จะขึ้นและอีกส่วนคือตนได้ให้สำนักงาน ร่างกฎหมายการส่งเสริมปศุสัตว์คือการพัฒนาพันธุ์การแข่งขันสร้างกติกาสนามแข่งให้ได้มาตรฐานรวมถึงพรบการพนันที่ปรับให้มีความทันสมัยขึ้นหากเรามีกฎหมายแข่งขันเหมือนในยุโรปที่มีการเลี้ยงม้าแข่งตัวที่ได้แชมป์ราคาสูงถึงสิบล้านดอลลาร์เราอาจจะได้เห็นวัวบ้านเราราคาตัวละ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาทได้ โดยร่างกฎหมายนี้คาดว่าจะเสร็จช่วงเมษายนถึงพฤษภาคม นายสมศักดิ์กล่าวอีกปัญหาวัวราคาตกต่ำขณะนี้เพราะวัวเถื่อนวัวเข้ามาเนื้อแช่แข็งและเป็นตัวมีชีวิตโดยสถิติการเลี้ยงวัวในประเทศมีผู้เลี้ยงประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนมีวัว เก้า ล้านกว่าตัวซึ่งการบริโภคในประเทศปีละ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นไปได้อย่างไรที่มีวัวส่งออกตามชายแดน สองถึงสาม แสนตัวเป็นขายแบบไม่ขออนุญาตตนก็ได้ไปสืบหาข้อมูลทราบว่ามีวัวที่นำเข้าตามชายแดนมีหลายพื้นที่มีวัวแช่แข็งและมีหมูแช่แข็งเข้ามาด้วยมีอยู่หลายพื้นที่ในมือตอนมีรายชื่อแล้วเดี๋ยวจะส่งให้นายชัยยาพรหมมารมช.เกษตรศาสตร์ได้นำไปดำเนินการปราบปรามวัวเถื่อนตรงนี้และตนจะไปหารือกับนายกภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์ที่กำกับดูแลเรื่องกลไกตลาดและการนำเข้าส่งออกด้วยซึ่งปัญหาวัวเถื่อนนอกจากทำให้ราคาวัวในประเทศตกต่ำแล้วยังนำโรคเข้ามา ด้วยหากเราบล็อกให้อยู่โรคก็จะไม่เข้ามาต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง อยากให้เกษตรกรทุกท่านที่เลี้ยงวัวมีกำลังใจและพัฒนาการเลี้ยงวัวของเราต่อไป ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นตามลำดับครับอยากให้ทุกท่านพยายามเตรียมอาหารไว้ให้พร้อมคือการปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัว ลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงและเตรียมรับมือช่วงฤดูทำนาช่วงไม่มีสถานที่ไว้เลี้ยงวัวให้พร้อม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง FTN ฟาร์ม ด้วยนะครับ